สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็มาพบกับใบเตยอีกแล้วนะคะ ในช่อง TOEYZA Channel นะคะ คลิปนี้นะคะใบเตยนะคะก็จะมารับคำท้านะคะจากช่องเดียซ่าทีวีนะคะ เป็น Squishy Challenge นะคะ ก็จะมีอยู่ สิบ คำถามด้วยกันนะคะ คือใบเตยก็จดใส่จดใส่ในสมุดเรียบร้อยเลยนะคะ ก็ดีงามพระรามเก้านะคะ ก็โอเคค่ะ เรามาดูข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือสกุชชี่ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ สกุชชี่ที่ใหญ่ที่นี่นะคะ ก็ตะกร้าสกุชชี่ไปเลยนะคะ สกุชชี่ที่ใบเตยคิดว่าชิ้นใหญ่ที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นชิ้นไหนไปไม่ได้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ ปังยาวนะคะปังยาวชิ้นนี้ก็คือหน้าดำหน้าแดงเพิ่มขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าไปเล่นสวนน้ำมานะคะ ก็ไปเล่นสวนน้ำมานะคะ เป็นฟันนี่พาร์คนะคะ เป็นสระน้ำสวนเอ้ยเป็นสวนน้ำเคลื่อนที่นะคะ ก็ไปเล่นมานะคะ สนุกมากเลยนะคะ แล้วคือแดดก็ร้อนด้วยนะคะ ปังยาวนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ สกุชชี่ที่เล็กที่สุดนะคะ สกุชชี่ที่เล็กที่สุดที่ใบเตยมีในคอลเลกชันนะคะ ก็น่าจะเป็น มันมีชิ้นเล็กเยอะมากนะคะ แต่ถ้าเล็กที่สุดของใบเตยใบเตยว่าน่าจะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นเห็ดแมวนะคะ ไม่แท้นะคะ อันนี้นี่เป็นสกุชชี่ rare มากเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีขายแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีขายแล้วเนาะ slow มากเลยนะคะ ปังยาวก็ไม่แท้นะคะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ สกุชชี่ที่น่ากินที่สุดนะคะ สกุชชี่ที่เบคิดว่าน่ากินที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ เป็นเค้กไอบลูมนะคะ ไม่ใช่ของแท้นะ ดูสิ slow มากอะ slow มากเลยนะคะ อยู่ในแพ็กเกจนะคะ อุ้ยมัน slow จริงนะเธอ นี่นะคะเป็นเค้กไอบลูมนะคะ ของไม่แท้ ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่นะคะ สกุชชี่ที่น่ากินมากนะคะ แต่ว่าไม่เคยกินนะคะ ก็เป็นชิ้นนี้เลยนะคะ เป็นครีมพับคุมะนะคะ ก็คือเป็นครีมพับนะคะ แล้วก็มีไอติมอยู่ด้านในหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าด้านในนี้มันจะอาจจะเป็นแบบครีมหรือไอติมอะไรประมาณนี้นะคะใบเตยไม่เคยกินนะคะ ครีมพับคุมะนะคะ มันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ มันไม่ได้บอกเนาะ อันนี้ของแท้นะคะ ไม่มีลายเส้นนะ แต่ว่ามีแท็กไหมคะ แท็ก นี่ ของแท้นะคะ ครีมพับคุมะนะคะ แล้วก็แบบกลิ่นหอมมากนะคะ น่ากินสุดๆ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ สกุชชี่ที่ได้มาแล้วดีใจที่สุดนะคะ ก็ ที่ได้มาแล้วดีใจที่สุดนะคะ คือbaitoeyเพิ่งได้มาเลยนะคะ ก็คือ อ๋อ ถ้าเป็นแบบดีใจที่สุดนะคะ ก็ น่าจะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็น คิตตี้โรฟนะคะ ก็ชิ้นนี้นะคะ แม่ซื้อให้นะคะ เป็นสกุชชี่ชิ้นที่แบบแพงที่สุดเป็นชิ้นแรกนะคะ ที่ซื้อมานะคะ คือแบบตอนนั้นนะคะ ที่ตอนแรกนะคะ ไปซื้อใช่ไหม แล้วแม่ก็แบบ พาไปดูร้านนี้นะคะ แล้วก็แบบเราก็เดินดูแล้วเห็นสกุชชี่ชิ้นนี้นะคะ แล้วคือแบบ ติดตรึงใจมากนะคะ คือแบบอยากได้มากๆนะคะ แล้วเราก็ขอแม่นะคะ แล้วในที่สุดแม่ก็ให้นะคะ แล้วคือแบบดีใจมากเลยนะคะ ก็นี่นะคะ คิตตี้โรบนะคะ นุ่มสโลนะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ สกุชชี่ที่ไม่ค่อยได้บีบนะคะ ถ้าเป็นสกุชชี่ที่ไม่ค่อยได้บีบนะคะ ก็น่าจะเป็น เออสกุชชี่ที่ไม่ค่อยได้บีบนะคะ ก็ เป็น ชิ้น ชิ้นนี้นะคะ บังแผ่นนิลาคุมะนะคะ ที่ไม่ค่อยได้บีบเนี่ยก็เพราะว่า เออ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะbaitoeyก็ไม่รู้นะคะ ว่าทำไมbaitoeyถึงไม่ค่อยได้บีบชิ้นนี้นะคะ ก็คือ เป็นชิ้นที่แบบbaitoeyแบบไม่ได้จับเลยก็ว่าได้นะคะ ก็แบบจับแล้วก็แบบไม่ได้บีบเลยนะคะ ก็แบบจับมาก็แบบปล่อยๆไปนะคะ คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ชอบนะคะ รู้ไหมคะใครได้มา เดียซ่าค่ะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ สกุชชี่ที่ตำหนิโหดที่สุดนะคะ เออ สกุชชี่ที่ตำหนิโหดที่สุดนะคะ เป็นชิ้นไหนไม่ได้นะคะ ก็คือหัวหอมนั่นเอง เป็น หัวหอมนะคะ onion นะคะ onion onion น่าจะ onion นะคะ หัวหอมนะ สกุชชี่หัวหอม นุ่ม slow มากเลยนะคะ แต่ว่าคือแบบตำหนินะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตำหนิ ตำหนิอย่างแรกนะคะ ก็คือสีถลอกนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือ ตำหนิโหดที่สุดในชิ้นคือ ตึงดึง นะคะ โอ้ยไม่ใช่ด้านนี้ ด้านนี้นะคะ ตึงดึง โหดมากพวงกุญแจนี่คือแบบหลุดไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็เอามาใส่อยู่นะคะ สโลว์มากเลยนะคะ แล้วก็แบบด้านข้างนะคะ คือมันจะออกออกหมดแล้วนะ นี่นะคะ ก็ตำหนิโหดมากนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่แปดนะคะ สกุชชี่ที่ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ถ้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ ก็น่าจะเป็น ไม่มีตำหนิเลยเหรอ ถ้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ ก็น่าจะเป็น มันมีหลายชิ้นเลยอะ แต่ถ้าแบบไม่มีตำหนิเลยนะคะ ก็เป็นชิ้นนี้นะคะ ปอมปอมแฮมสเตอร์นะคะ เป็นของแท้นะคะ ของไอบลูม จากไอบลูมเลยทีเดียวนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะตัวนี้ แพ็กเกจมันนะคะ น่ารักมาก สกุชชี่เจแปนนะคะ นุ่มมาก ต่อไปนะคะ ข้อที่เก้านะคะ สกุชชี่ที่อยากกินนะคะ แล้วก็กินบ่อยที่สุดนะคะ สกุชชี่ที่อยากกินนะคะ แล้วก็กินบ่อยที่สุดนะคะ ก็เป็น กินบ่อยที่สุดเลยเหรอ บ่อยที่สุด ถ้ากินบ่อยที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นชิ้นนี้นะคะ นี่เป็นปังเนยสดนะคะ ไม่แท้นะคะ ปังเนยสดนะคะ ก็ที่ อันที่อยากกินนะคะ แล้วก็ได้กินบ่อยที่สุดนะคะ ก็เพราะว่าชิ้นนี้นะคะ แบบมีขายตามตลาดนัดขายทุกที่ไง แล้วก็คือได้กินบ่อยนะคะ เพราะมันอร่อยด้วยเนาะ ก็เลยชอบนะคะ ก็เลยได้กินบ่อยนะ ค่ะ ก็มีเสียงไลน์เข้ามาก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ลืมปิดเสียงจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่อยากถ่ายคลิปใหม่อีกครั้งนะคะ ก็ขออภัยด้วยกันนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบนะคะ สกุชชี่ที่ได้มายากที่สุดนะคะ สกุชชี่ที่ได้มายากที่สุดนะคะ ก็เป็น West Jasmine นะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้เลยเหมือนเดิมนะคะ เป็นปังแผ่นนิลาคุมะนะคะ ก็คือชิ้นนี้นะคะ หาซื้อได้ยากนะคะ คือแบบเราเคยไปงานวิทย์หลายครั้งแล้วนะคะ ก็ไม่มีแบบนี้ขายเลยนะคะ ที่อื่นก็ไม่ค่อยเห็นขายเลยนะคะ เหมือนมันจะมาใหม่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็เลยยากนะคะ นี่นะคะ นิ่งสโลว์มาก โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเอ่มรีวิว Squishy Challenge นะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไปเจนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ยุงค่ะ <laughs> ยุง ก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือเราจะต้องท้าต่อหนึ่งคนนะคะ ก็คนที่เบจะท้าต่อนะคะ ก็ขอท้าเป็น อืมอมอิมอมอิมอม ขอท้าเป็นช่อง ใช่นะคะ เราเป็นแผลนะคะ ก็เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนแผลกันนะคะ โอเคค่ะ ก็กลับมาต่อนะคะ ก็ไปเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คนที่พี่จะท้าต่อนะคะ ก็ขอท้าเป็นช่อง เออ ช่องอะไรดีอะ <laughs> เออขอท้า แต่ไม่ได้ท้าคนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะรับคำท้าหรือเปล่านะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอท้าช่อง เอิร์น Channel นะคะ ก็อย่าลืมรับคำท้าพี่เตยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปยาวมาก